สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเฮียฮงนะครับ ISUZU ซอแสงมงคลอยุธยาครับ วันนี้เฮียฮงจะพามาดูรถรุ่นใหญ่สุดของเราก็คือ FYH สามร้อยหกสิบ แรงม้า รถรุ่นนี้จะมีทั้งหมด สิบสอง ล้อ ทีนี้ทุกท่านจะงงว่าทำไมถึงมี สิบสอง ล้อ เพราะว่าเมื่อมี สิบสอง ล้อเนี่ยจะสามารถแบกน้ำหนักได้มากขึ้น จะมีล้อเสริมขึ้นมาอีกหนึ่งคู่ วันนี้เฮียฮงจะพามาดูวิธีการประกอบล้อเสริมในกรณีที่เราทำจระบีล้อ หลักการง่ายๆนะครับก็ไม่ได้แตกต่างจากล้อหลักเท่าไหร่เดี๋ยวเฮียฮงพาไปดูนะครับ อ่ะเชิญครับช่างครับเชิญครับอ่ะนะฮะ อันนี้คือล้อหน้านะครับ อันนี้คือล้อเสริมนะครับซึ่งรถบรรทุกทั่วไปจะมีแค่ล้อหน้าและก็ล้อหลัง จะไม่มีล้อเสริมชุดนี้แต่สำหรับรถรุ่นนี้จะมีล้อเสริมเพื่อทำให้รถแบกน้ำหนักได้มากขึ้น ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่ล้อเสริมกันนะครับว่ายากไหมอ่ะเชิญครับช่างครับ อ่านะครับ เทคนิคก็เหมือนกับล้อหลักมั้งครับช่างนะฮะโอเคนะครับ เทคนิคคล้ายๆกันนะครับแต่จะมีความยากกว่านิดนึงเพราะว่าด้วยความที่เป็นล้อเดี่ยวนะครับอาจจะ มีการขยับตัวได้บ้างอ่านะครับ เทคนิคเวลาใส่เราจะใช้ช่างสองคนนะครับ โอเคไหมฮะอ่าได้ครับอ่า อ่าถอดเลยครับประกอบลูกปืนเลยครับ นี่ครับลูกปืนล้อเสริม นะครับ เราก็มีการอัดจระบีเหมือนล้อหลักนะครับ นี่ฮะเฮียฮงใช้เครื่องลมอยู่แล้วนะครับจะทำให้จระบีเข้าไปในลูกปืนล้อ ได้ทุกซอกทุกมุม และที่สำคัญไม่เปลืองจระบีด้วยเพราะว่าเราใช้วิธีการอัดแบบทันสมัยนะครับ นี่เราก็จะประกอบลูกปืนล้อเข้าไปที่ดุม นะครับโอเค อ่าตอนนี้ล้อเข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะใส่ลูกปืนเข้าไป อ่า พูดง่ายว่าล้อเสริมรุ่นนี้เราก็ประกอบเหมือนกับล้อหลัก อ่านะครับอ่า อ่าเดี๋ยวก่อนนะครับช่างนี่ครับให้ดูนะครับ ล้อเสริมล้อหลักจะเหมือนกันนะครับลูกปืนจะต้องอยู่ในบ่า นะครับลูกปืนตัวนี้จะดันเข้าไปในบ่าโอเคครับเชิญครับ เห็นไหมฮะมาที่เฮียฮง ทุกอย่างแป๊บเดียวง่ายสุดเลยนะครับ ข้อควรระวังคืออะไรครับนี่ครับเกลียวตัวนี้นะครับอ่าขอโทษนะครับช่างนี่ฮะ หลายๆที่จะใส่เกลียวปีนเกลียวมานะครับ อันนี้เฮียฮงไม่ได้ออกแรงนะครับ อันนี้ก็คือเกลียวเข้าได้ตามมาตรฐาน อ่าแต่ถ้าบางที่ ไม่ล้างทำความสะอาดให้ดีน็อตตัวนี้จะเกิดการปีนเกลียว และที่สำคัญจะทำให้ล้อหลุดออกมาถ้าน็อตตัวนี้คลายนะครับอันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะอ่าน็อตเรียบร้อยโอเค เราจะใช้เครื่องมือพิเศษปรับนะครับ ของเฮียฮงจะมีเครื่องมือพิเศษครบทุกรุ่นทุกแบบเลยนะครับ เราจะขันเข้าไป จนสุดนะครับมันจะตึงมือนะครับ โอเคนะฮะ ก็ เป็นการประกอบล้อพ่วง ที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ช่างได้ทำงานต่อนะครับ ยังไงถ้ามีคอมเมนต์จะให้เฮียฮง ถ่ายคลิป อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้เลยที่ด้านล่างนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่องเฮียฮงนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ